นับเป็นโชคดีของพวกเราที่เกิดมาในประเทศไทย มีการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีชาติที่เป็นความภาคภูมิใจในเอกลักษณ์ ความเป็นชาติไทยของเรา มีภาษาเป็นของเราเอง ศาสนาเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในชาติ ประเทศชาติใดไม่มีหลักศาสนาค้ำจุนก็จะเกิดปัญหาการขาดศีลธรรม ฉันจึงปฏิบัติกิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระกับเพื่อนๆ ด้วยความตั้งใจ พระมหากษัตริย์เป็นศูนย์รวมแห่งจิตใจของคนไทยทุกคน ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน พระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ทรงดูแลพสกนิกรและรักษาเอกราช มุ่งพัฒนาประเทศให้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข ฉันและเพื่อนๆอยู่ในฐานะเยาวชนที่มีส่วนร่วมในการพัฒนาประชาธิปไตย เพื่อส่งผลให้เกิดการพัฒนาต่อสังคมและประเทศชาติ การแสดงความคิดเห็นอย่างมีเหตุมีผล รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ยอมรับเมื่อเพื่อนๆมีเหตุผลที่ดีกว่า เคารพระเบียบและกติกาของโรงเรียน การมีจิตสาธารณะ ช่วยเพื่อนๆทำความสะอาดบริเวณโรงเรียน ในเขตพื้นที่รับผิดชอบ โดยไม่ปล่อยให้ใครคนใดคนหนึ่งทำ การประหยัดและอดออม ช่วยคุณพ่อคุณแม่ ฉันและเพื่อนๆมีการออมเงินจากเงินที่ผู้ปกครองให้มาโรงเรียนในแต่ละวัน โดยแบ่งมาออมในทุกๆเช้ากับคุณครูประจำชั้น เมื่อก่อนฉันเคยสงสัยเกี่ยวกับระบอบประชาธิปไตย ว่าจะให้นักเรียนอย่างฉันมีส่วนร่วมได้อย่างไร อะไรที่จะเป็นพื้นฐาน ฉันจะสามารถทำอะไรได้บ้าง แล้วจะมาเกี่ยวข้องอย่างไร จนกระทั่งโรงเรียนของฉันได้มีโครงการส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน การเลือกตั้งประธานนักเรียน การเลือกหัวหน้าห้อง ฉันได้ลงมือปฏิบัติ ฉันจึงได้เรียนรู้และเข้าใจว่านักเรียนอย่างพวกฉันก็สามารถทำได้ เราต้องเคารพในสิทธิของผู้อื่น เคารพกฎเกณฑ์ รู้ถูก รู้ผิด รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของประชาธิปไตยที่เยาวชนอย่างพวกเราใฝ่ฝัน